สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมานติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 464 ช่อง Sujiko 9826 วันนี้เราจะมาซ่อม ท่อของน้ำ ที่บ้านนะ มันจะอยู่ใต้ดินไงเราก็เลยไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหนนะ ท่อสีฟ้า ฟ้าจางๆตัวนี้คือท่อที่อยู่ใต้ดินนะ สองเส้นนี้อยู่ใต้ดินซึ่งเราไม่รู้ว่ามันต่อ ตอนนี้เราคิดอยู่2จุดนะ มันไม่ต่อกับจุดนี้ก็ต่ออยู่กับจุดนี้นะซึ่งตัวนี้อยู่หลังบ้านนอกบ้านนะ เป็นจุดแรกที่ผมซ่อมและทำคลิปไปแล้วว่า ท่อมันหัก อันนี้คือจุดที่2นะ ที่ท่อหักแล้วทำคลิป ที่2ไปเหมือนกันนะครับสองจุดนี้อยู่หลังบ้านนะ อยู่หลังบ้านแต่อยู่นอกบ้าน แล้ว จากนอกบ้านตรงนี้แต่ก่อนผมเคยทำครัวต่อเติมไว้ ตรงเนี้ยเนี่ยทำครัวต่อเติมมาไว้ตรงบริเวณนี้เลย แล้ว ท่อที่อยู่ใต้ดินเราไปเทปูนทับ นี่คือปัญหาใหญ่เลยนะ พอเราเทปูนทับแล้วพื้นมันทรุด มันก็ จะกดไอ้ท่อนี้กับท่อนี้หัก ซ่อมไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น จะต่อเติมครัว ห้าม เทปูนทับท่อที่มีอยู่ เด็ดขาดเลยเพราะว่าครัวที่ต่อเติมนี่ไม่ว่าที่ไหนทรุดทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าไม่มีเสาเข็มนะ ของผมมีเสาเข็มหกเหลี่ยม หลุมหนึ่ง 3-4 ต้นน่ะมันก็ยังทรุดเลยนะ เพราะว่าเสาเข็มมันลึกแค่4 เมตรมั้งถ้าจำไม่ผิด ซึ่งมันไม่พอนะ มันไม่พอเลย ต้องเป็นเสา เข็มลึกมากๆมันถึงจะพอที่จะพยุงไม่ให้มันทรุด นะครับ พอเราซ่อม2จุดนี้เสร็จแล้วเรายังพบว่าปั๊มเรายังทำงานอยู่เป็นช่วงๆนะครับก็สัก20 นาทีหรือ10 กว่านาทีมันก็เริ่มทำงานปื๊ดแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยเป็นเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะมันก็เปลืองค่าน้ำเปลืองค่าไฟ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาหาสาเหตุกันว่าไอ้ท่อเส้นเนี้ย คือผมจำไม่ได้เพราะนานมากเลยว่ามันต่อจุดนี้หรือว่ามันต่อจุดนี้เราจะมาหาสาเหตุตรงนี้ก่อนนะ เอามาดูที่ปั๊มก่อนนะ ปั๊มน้ำส่งมาจากถังพักเข้าปั๊มแล้วก็มันก็ส่งมาตรงนี้ แล้วนี่คือขึ้นชั้นบนนะ แล้วตรงนี้มันก็สอดส่งตรงมาตรงนี้แล้วก็ไปปั๊มเก่า ซึ่ง วาล์วปิดไว้แล้วตอนนี้ไม่มีอะไร แล้วมันก็จะถูกส่งมาตรงนี้แล้วเข้าก๊อกตรงนี้อันนึง แล้วใต้ดินมันจะมุด ส่งตรงนี้แล้วเข้าไปท่อเก่าตรงนี้ท่อเก่าตรงนี้แต่ก่อนเขาส่งมาตรงนี้แล้วตัดต่อไง เนี่ยผมก็เลยไม่รู้ว่าไอ้เส้นเนี้ยมันมาทางนี้หรือมาทางนี้ไง เพราะว่าเราพยายามที่จะขุดดูว่าตรงไหนรั่วบ้าง นะ ถ้าไม่เจอเราก็ตัดทิ้งเลยทั้งสองท่อนี้แล้วก็คงจะต้องตัดทิ้งไปเลยแล้วก็เดินใหม่ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เราจะ รู้ได้ไงว่าท่อนี้เดินตรงนี้ มาชนตรงนี้หรือชนมาตรงนี้ แต่ตรงนี้มันเป็นคานนะ เป็นคานหลังบ้านยาวเลยซึ่ง ความเป็นไปได้ก็คือไม่น่าจะใช่แล้ว ที่คิดไว้น่าจะมาทางนี้มากกว่า นะ คือเขา ส่งเดินจากปั๊มน้ำเข้าบ้านเนี่ยเขาก็ ส่งมาตรงนี้เลยทีเดียวคิดว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันนะครับ การพิสูจน์ของผมนะผมจะใส่วาล์วตรงนี้ตัวหนึ่ง ใส่วาล์วตัวนี้ตัวหนึ่งเพื่อปิดน้ำที่จะไม่ให้มาทางนี้ แล้วเราก็จะไปดูก๊อกตรงนี้ตรงนี้จะมีก๊อกก๊อกหนึ่ง นะพอเราปิดวาล์วตรงนี้แล้วน้ำตรงมันไม่มาท่อนี้ ถ้าเปิดก๊อกน้ำยังไหลก็แสดงว่า มาทางนี้ท่อมันจะต้องต่อมาตรงนี้ แต่ถ้าผมปิดวาล์วตรงนี้แล้ว ก๊อกนี้ไม่มีน้ำด้วย แสดงว่ามันต้องมาทางนี้ไม่ใช่มาทางนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ก่อนตัดต่อเราจะเช็ดทำความสะอาดท่อก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ติด อันนี้สำคัญเลยนะ ท่อต้องสะอาดนะไม่งั้นมันจะไม่ติดกาว ก็คือทิชชู่เช็ด ชุบน้ำแล้วเช็ดนะ แล้วก็ใช้ทิชชู่แห้งอีกชิ้นหนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปิดน้ำ ปิดปั๊มปิดน้ำ เราปิดน้ำเข้า ปิดปั๊มน้ำแล้วก็เปิดน้ำทิ้ง เพื่อลดน้ำ นะ ทีนี้เราก็จะตัดท่อ ให้มันอยู่สักช่วงนี้ ช่วงนี้ เพราะน้ำค้างจากชั้นบน เป็นน้ำค้างจากชั้นบนต้องไล่ให้หมด ไม่หมดเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องติดกาวนะ ทีนี้ก็จะมาวัด ตัดตรงนี้ทิ้งอีกท่อนหนึ่ง เนี่ยประมาณนี้นะ แต่แล้วก็ต้องใช้ทิชชู่ซับน้ำทิ้งตรงนี้ด้วยนะ มันมีน้ำค้างอยู่ ทากาวที่ ข้อต่อนะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย แต่แล้ว หลังจากที่เราเปิด วาล์วน้ำเข้าเปิดปั๊มแล้วเราลองมาเปิดวาล์วที่ครัวดูนะมีน้ำไหม มีนะ
หลังจากที่เราไปเปิดก๊อกน้ำที่ครัวแล้วพบว่ามีน้ำหลังจากปิดวาล์วตัวนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นท่อใต้ดินจะต้องมากัดท่อมาทางนี้นะ เดี๋ยวผมจะใช้ปากกาวาดเลยนะ เนี่ยมันจะต้องมาทางนี้เลยนะ มันต้องชนกับตรงนี้ใต้ดินเลย สีฟ้าก็ได้มันจะได้เนี่ย มันจะชนมาตรงนี้อยู่ใต้ดินซึ่งเรามองไม่เห็น ทีนี้ เราก็จะกลับไป หา ใต้ดินต้นทางมัน หลังจากที่เราเช็คแล้วนะพบว่า ท่อจะต้องต่อมากับจุดนี้นะครับแล้วก็เข้าครัวนะนี่คือครัวมัน เป็นท่อที่จะเข้าไปหลังครัวนะ ทีนี้เราก็จะไล่กลับมาตรงนี้นะว่าท่อมันจะต้องมาแบบนี้ มาแบบนี้แล้วเราก็ดูทางน้ำที่มันส่งมาตรงนี้นะส่งมาตรงนี้ส่งมานี่ตรงนี้เพราะฉะนั้นจุดนี้คือจุดที่เดี๋ยวผมจะวงไว้ นะ เดี๋ยวเราจะ ทำการเช็คจุดนี้ ว่า มีน้ำรั่วหรือไม่นะครับ
เจอแล้วรอยรั่วนี่ไงจากข้อต่อ เนี่ยปั๊มทำงานแล้ว นี่ไงมันจะทำงานเป็นช่วงๆแล้วก็หยุด เพราะตรงนี้มันซึมออกมาเรื่อยๆ มันเป็นข้อต่อมาจากเป็นท่อน้ำมาจากปั๊ม แล้วก็จาก6หุ่นลดเหลือ4หุ่น แล้วก็เข้าไปที่ครัว น่าจะหักตรงข้อต่อ เนี่ยข้อต่อเนี่ย น่าจะหักตรงข้อต่อนี้ เพราะตรงนี้ มีรากของต้นมะม่วงหาวกดอยู่ มันน่าจะทำให้มันหักตรงเนี้ย นะครับหักข้างใน เดี๋ยวเราก็ต้อง ตัดต่อใหม่นะครับ นี่ไงเจอแล้ว น้ำพุ่งเลยตรง3ทาง จากปั๊มและ3ทางเข้าไปใต้ดินแล้วก็ไปที่ครัว เดี๋ยวดูว่าจะเปลี่ยน3ทางนี้ได้หรือไม่ไม่รู้แน่ไม่แน่ใจ นะครับ ก็ต้องสกัดออกแล้วเปลี่ยน3ทางตัวนี้ ไม่แน่ใจน่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าพอตรงนี้มาเป็นข้องอขึ้นไปที่ก๊อกน้ำยกได้อยู่เส้นนี้ยกได้อยู่ พอเส้นนี้ยกได้นะ เนี่ย พอ จากปั๊มมาปุ๊บสามทางลงใต้ดินไปที่ครัวแล้วก็มาตรงนี้ไปที่ก๊อกน้ำ เนี่ยไปที่ก๊อกน้ำนี้ มันยกได้อยู่พอยกได้เราสามารถที่จะเปลี่ยนสามทางตัวนี้ได้ เราก็จะสกัดเนี่ยปั๊มทำงานละเห็นนะ สามารถที่จะสกัดได้ ครับ รากไม้นี่ไง รากไอ้ต้น มะม่วงหาวกดให้มันหัก นี่ไง รั่วอยู่2จุด นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็รั่วตรงเนี้ย เห็นไหม มันเป็น ข้อลดจาก6หุนเป็น4หุนตรงนี้ก็รั่ว เมื่อกี้ตรงนี้ที่พุ่งออกมา
เราก็ทำการสกัดเลยนะสามทางตัวเนี้ยเนี่ยสกัดนี่สกัดข้างนี้เสร็จแล้วสกัดข้างนี้หลุดแล้วนะ ตอนนี้เราก็สกัด สามทางออกจากท่อลักข้างล่างนะ แล้วก็ทีนี้เราก็จะ รื้อชุดนี้ออก นะครับ
สกัดออกหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่นี้เดี๋ยวต่อ กลับไปเหมือนเดิมได้นะ ก็ มี3ทาง มี3ทางเนี่ยตามนี้เลย นะ พอ3ทางปุ๊บก็ต้องมีข้อลดจาก6หุนเป็น4หุนแล้วข้องอแล้วเข้านี่จบ ครับไม่ยาก นะครับ ก็ต้องขัดทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะ3จุดเนี่ย1จุด2จุดต้องใช้กระดาษทรายขัดทำความสะอาด น้ำนี่ต้องเคี่ยวให้แห้งให้หมดเลยแค่นั้นเองนะครับ เสร็จหมดแล้วนี่ไง อันนี้คือ3ทาง อันนี้คือข้องอ นี่ข้องอนะเดี๋ยวไปดูตรงนี้ อันนี้คือ3ทาง อันนี้คือข้องอที่เปลี่ยนใหม่2อย่างนะ3ทาง6หุน สกัดทิ้งแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ ข้อลดจาก6หุนเป็น4หุนเราใช้ตัวเก่าสกัดข้างในมันทิ้งแล้วก็เอามาใช้ได้นะ อันนี้ซื้อใหม่ข้องอ4หุน แล้วก็ต่อ กลับไปทุกอย่างเหมือนเดิมหมดละ นะครับ ก็ถ้าไม่ทำมันก็เปลืองน้ำเปลืองไฟ เราใช้ปั๊มมิตซู105 วัตต์กินไฟตั้ง300 วัตต์นะผมนึกว่ากินไฟแค่105 วัตต์ กินไฟ300 วัตต์ประมาณ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่กบดินแล้วนะ เพราะถ้ากบดินเราจะไม่เห็นรากเห็นไหมนี่คือรากที่มันพาดตรงสามทางพอดีเลย มันพาด3ทางลงมานี้ แล้วพอรากโตขึ้นเรื่อยๆมันก็กดแล้วทำให้ ข้องอนี้มันหัก ไอ้ข้อต่อ 3ทางมันหัก เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่กลบดินแล้ว แล้วก็ ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆพวกท่อพวกนี้ก็ต้องคอยดูเนาะต้องระวัง กดหักหมดเลย นะครับ ก็เรียบร้อยหมดละ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำ RO 4 ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko
จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา 18 วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่ โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบ เตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอส เตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า TDS ของน้ำได้ 4 ppm
ผลการตรวจเช็คน้ำ RO จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีตะกัน ค่า TDS อยู่ที่ 1 ppm จึงเป็นเครื่องกรอง RO คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko 4 ขั้นตอนเซลล์ 10,500 บาทจาก 15,000 บาท 5 เครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น 25 เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง PP 10 นิ้วทั้งหมด 4 อัน แถมที่เปิดกระบอก 10 นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน 3.2 แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี 304 ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง 5 เครื่องสุดท้าย ในราคา 7,900 บาท
ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา 2 ปีหรือมากกว่าเพียง 750 บาท
สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ 0811742480 ค่าส่ง 20 บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้
สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ